สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมมาติดตามฟุตบอล ประจำค่ำคืนนี้กันนะครับผมวันนี้นะครับก็วันศุกร์นะครับฟุตบอล สุดสัปดาห์นะครับก็กลับมาเตะกันตามปกตินะครับผมวันนี้ หลักๆจะเน้นที่สองคู่จากห้าลีกใหญ่นะครับผมวันนี้ ไปเริ่มที่คู่แรกเลยละกันนะครับผมจะเป็นเกมระหว่าง อาร์ บี ไลป์ซิกเจอกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับผม ไลป์ซิกปัจจุบันอยู่อันดับสองนะครับแข่งไปยี่สิบแปดเกมมีหกสิบแต้มนะครับก็ตามหลังบาเยิร์น จ่าฝูงอยู่ห้าคะแนนด้วยกันนะครับ ส่วนฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สิบสองเลยนะครับยี่สิบแปดเกมมีสามสิบเอ็ดคะแนนนะตอนนี้ก็ มีแต้มห่างจากโซนหนีตกชั้นนะครับอยู่ห้าคะแนนด้วยกันนะครับผม ก็สองทีมนี้นะครับก็ดูแล้วน่าจะสู้กันสนุกนะครับแต่ว่าช่วงหลังจะบอกว่า ไลป์ซิกอาจจะมีผลงานที่แผ่วไปบ้างนะครับทำให้บาเยิร์นตอนนี้ทำแต้มหนีออกไปอีกนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าการเจอกับฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยยังมองว่าพวกเขาดูดีกว่าในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับผลงานค่อนข้างดูดีกว่านะถ้าเกิดดูจากภาพรวมนะครับ ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยไม่ชนะมาแล้วสี่เกมติดต่อกันนะครับก็ตอนนี้กลายเป็นทีมหนีตายไปแล้วนะครับผม ผมมองว่าวันนี้นะครับถึงแม้ราคาจะเปิดมาแพงแต่ดูแล้วยังน่าต่อที่ไลป์ซิกเพราะว่าฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยผลงานแย่มากนะครับช่วงหลังคือเกมรับก็ไม่ดีรุกก็ไม่ค่อยดีด้วยดูแล้วคิดว่าวันนี้ สามแต้มเจ้าถิ่นไม่น่าพลาดนะครับเราลุ้นเม็ดที่สองที่สามเพื่อกินเต็มก็แล้วกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่อาลีเออร์ฝรั่งเศสกันบ้างนะครับผมก็เป็นจ่าฝูงลิวนะครับเจอกับมงเปลิเย่นะครับผม ลิวผลงานสะดุดมา พักหนึ่งนะครับผมประมาณ สองถึงสาม เกมแต่ว่าก็ไม่ส่งผลอะไรมากมายนักนะครับเพราะว่าเจองานที่หนักใช้ได้ แต่ว่าล่าสุดนะครับก็ชนะมาสองเกมติดนะครับเป็นการชนะปารีสด้วย หนึ่งศูนย์ บุกไปชนะมาแล้วก็เกมล่าสุดชนะเม็ดมา สองศูนย์ ตอนนี้ลีเวจ่าฝูงต่อเนื่องนะครับผมสามสิบสองเกมมีหกสิบเก้าคะแนนนะครับทิ้ง ที่สองอย่างปารีสอยู่สามแต้มนะครับผมก็ตอนนี้เหลือการแข่งขันอีกหกนัด มีโอกาสเป็นแชมป์มากนะครับในตอนนี้สำหรับลิวนะครับผม ส่วนโมบิลิเย่นะครับก็ผลงานค่อนข้างโอเคนะครับไม่แพ้ใครมาติดต่อกันแล้วก็ยาวนาน นะครับตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นู้นเลยก็ ก็สองเดือนกว่าแล้วนะผลงานดีมากนะครับแต่ก็เดาทางยากนะว่าเกมไหนจะชนะหรือว่าเสมอนะครับผม วันนี้จะบอกว่าเป็นงานที่ไม่ง่ายสำหรับลิวเพราะว่า ทีมเยือนก็ถือว่าศักยภาพทีมไม่ได้หนีกันมากเท่าไหร่นักนะครับผมแต่ผมซื้อใจลิวแล้วกันนะในเมื่อปีนี้มาดีมีโอกาสลุ้นแชมป์สูงเลยแล้วก็ เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วด้วยนะสถิติค่อนข้างแจ่มเลยนะครับผมก็คิดว่าวันนี้นะครับราคาเปิดมาอาจจะดูแพงไปนิดนึงนะครับที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่ถ้าต้องเชียร์ผมยังกัดฟันให้เชียร์ที่ลิวแล้วกันเชื่อว่าวันนี้อย่างน้อยน่าจะเฉือนได้นะครับ สรุปแล้วนะฮะวันนี้สองคู่ก็ให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของ อาร์ บี ไลซิกนะครับแล้วก็ ลิวนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ